สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฟัน นั่นก็คือสาเหตุของการเกิดฟันผุกันค่ะ กรมการแพทย์โดยสถาบันทันตกรรมได้เตือนไว้ว่า ถ้าหากว่าปล่อยให้ฟันผุโดยที่ไม่รักษา อาจจะทำให้เกิดอาการติดเชื้อรุนแรง อักเสบ เป็นหนอง ส่งผลกระทบต่ออวัยวะสำคัญ เช่น ตา ลำคอ โพรงไซนัส และสมองเป็นต้น และยังเสี่ยงติดเชื้อลุกลามไปยังระบบทางเดินหายใจอีกด้วย โดยนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวไว้ว่า ปัจจุบันนั้นมีรายงานข่าวชายฟันผุเรื้อรัง ลุกลามจนกระทั่งติดเชื้อรุนแรง เกิดหนองในช่องพังผืดใต้คาง และใต้ลิ้นจนปิดช่องปาก และส่งผลกระทบต่อระบบการหายใจของผู้ป่วย ซึ่งในการเกิดฟันผุนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุถ้าหากเราปล่อยทิ้งไว้โดยไม่รับการรักษา ก็อาจลุกลามไปจนถึงโพรงประสาทฟันได้ ทำให้เกิดอาการอักเสบ และติดเชื้อปลายรากฟัน จนเกิดเป็นหนอง และทะลุออกสู่เนื้อเยื่อข้างเคียง แล้วลามไปส่งผลกระทบต่อระบบการกลืนอาหาร การหายใจ หรือแม้กระทั่งการมองเห็น เรามาฟังถึงสาเหตุของการเกิดฟันผุกันค่ะ โดยทันตแพทย์อำนาจ ลิขิตกุลธนพร ผู้อำนวยการสถาบันทันตแพทย์ กรมการแพทย์กล่าวเพิ่มเติมว่า ฟันผุนั้นเกิดจากการที่มีเศษอาหารไปค้างอยู่ตามซอกฟัน หรือมีน้ำตาลจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป สัมผัสกับฟันอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนแผ่นคราบจุลินทรีย์นั้น สร้างกรดที่มีฤทธิ์ทำลายผิวฟัน จนกระทั่งทำให้ฟันนั้นถูกกัดกร่อนทำลายเป็นรูผุจากชั้นเคลือบฟันภายนอกเข้าไปในเนื้อฟัน อันเป็นสาเหตุทำให้เกิดฟันผุนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 high.